เอาละครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการชูตบาสแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มาดูกันว่าจะชูตยังไงนะครับ อันนี้เป็นสำหรับตัวละครที่ตัวละครสูงนะครับ ตัวละครตัวสูงอะเออสำหรับโลลินะครับ ผมยังไม่รู้นะครับว่าต้องชูตระยะไหนนะ อันนี้จะเป็นการสอนชูตในของของของคนตัวสูงอะเออ เราไปดูกัน เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในที่สนามชูตบาสที่เรียบร้อยนะครับ ก็ พยายามนะครับ วิธี วิธีชูตเลยก็คือพยายามอยู่หน้าเงาไว้นะครับ ก็อย่าอย่าอย่าเข้าไปในเงาเยอะนะครับ ยืนหน้าเงาแล้วก็เล็งบาสให้ให้ลูกเสมือนว่ามัน เหมือนเสมือนว่ามันมันมันอยู่ในห่วงประมาณผมอะเห็นปะ เดี๋ยวรอดูนะ เนี่ยเห็นไหมมันมันก็จะลงนะ คือการชูตวิธีนี้มันมัน คือเขาเรียกว่ายังไงอะคือมันมีโอกาสติดเยอะนะครับ ก็จะมีติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ เนี่ยพยายามยืนอยู่หน้าเงาไว้นะครับ ไม่ต้องเข้าไปลึกนะ คือยืนใกล้ๆ แล้วก็ชูตไปเลย คือตอนนี้คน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 เล่นบาสเยอะมาก ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม เนี่ยดู เนี่ยพยายามให้ให้เหมือนให้เหมือนว่ามันมันอยู่ในแป้นอะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะลง พยายามทำให้ไอ้วงกลมๆสีเหลืองของลูกบาสอะทำให้พยายามเล็งให้มันเหมือนว่ามันมันอยู่ในแป้นอะผมไม่รู้จะพูดยังไงวะ เนี่ยทำตามเนี่ย เอาง่ายคือเรายืนหน้าเงาไว้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เล็ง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 ไว้ประมาณนี้นะครับ มันก็มีโอกาสลงเยอะอยู่นะ อ่ะอย่างนี้คือไม่ลงนะครับ <laughs> อย่างนี้คือไม่ลงนะ ก็ผมชูตลงไปแล้วนะครับ สองลูกติดต่อกัน ก็เป็นวิธีที่เบสิกนะครับ คือค่อนข้างที่จะง่าย หรือว่าใครจะใช้วิธีที่การเอาเท้าซ้ายนะครับ เหยียบเงาก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะช้าเนาะ ถ้าใช้วิธีนี้โอกาสโอกาสลงก็เยอะเหมือนกันนะครับ การยืนหน้าเงาแบบไม่ไม่ทำให้ตัวละครเราแบบไปอยู่หน้าเงาเยอะๆนะครับ ไปอยู่ในเงาอ่ะเออ ผมผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว ครับ เดี๋ยวเรา <coughs> เดี๋ยวเราจะลองชูตอีกทีครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้จริงหรือเปล่า แต่มันก็ได้จริงแหละ เพราะว่าผมทำลงไปสองลูกแล้ว เนี่ยพยายามยืนหน้าเงาไว้นะครับ ไม่ต้องเข้าไปลึกนะ แล้วก็ตามนี้ครับ เดี๋ยวเราดูจะลงไหม อ่ะ ลงนะครับ เห็นไหม คือเทคนิคนี้ผม ไม่รู้นะว่ามีคนสอนทำไปหรือยัง แต่ว่าอันนี้เป็น เป็นสิ่งที่ผมใช้เองนะครับ แล้วก็หาเอง นะครับ ก็เอามาแชร์ทุกคนนะครับ ใครที่อยากได้ชุดนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้นะครับ เพราะว่า ผมชุดไม่ลงครบสิบลูก <laughs> อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมเพิ่งหาเจอก่อนที่ผมจะเล่นนะ ผม คือผมกดรับ quest แล้วทำ quest ไปแล้วไง แล้วผมก็มาทบทวนทีหลังนะ เออ อันนี้ก็เอาไปใช้กันได้นะครับ นี่ลงไหมเนี่ย อ่ะ เฮ้ย ไม่ลง <laughs> ไม่ลง ไม่ลง ก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับการชูตเดี๋ยวผมชูตให้ดูหลายๆรอบเลยนะครับ อันนี้คนรอเล่นบาสเยอะมาก <laughs> คนรอเล่นบาสเยอะมาก เฮ้ย เพื่อนหลบหน่อยเด้ เฮ้ย นาย เฮ้ย เนี่ย ชูตลงไปแล้ว รอครับ เรารอเก็บลูกบาสอย่างเดียวนะ <laughs> เก็บเก็บ โอเค ไปแล้วครับผม ก็เหมือนเดิมครับ พยายามยืนหน้าเงาไว้นะครับ ไม่ต้องเข้าไปในเงานะ นี่ แล้วก็เล็ง เล็งประมาณนี้ก็ได้นะครับ ประมาณผมก็ได้นะ มาดูกันลงไหม อ่ะ ไม่ลงว่ะ มันต้องสูงขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับ มันถึงจะลงนะ ผมว่า เฮ้ย เดี๋ยวเก็บก่อน เฮ้ย โอ้โห โดนแย่งเลย มีคนแย่งอ่ะ คือวันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ คนรอชุดบาสเยอะเยอะ ครับ เรารอเก็บลูกบาสอย่างเดียว เอาลูกบาสหาย อยู่ไหนวะเนี่ย เอา เอามันไปอยู่ด้านหลังได้ไง เอาบั๊กเหรอ เกิน ยังเกินเลย เอาลูกนี้ก็ได้ เก็บ โอเค แย่งแย่งแย่ง เฮ้ยเฮ้ย มันตีเลย เฮ้ย มันฟันเลยวะ เฮ้ย ใจเย็นดี แค่ไม่ได้ชูตบาสเองทำไมต้องโหดกับเราด้วย โอเคครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะ เมื่อกี้ผมน่าจะเอาต่ำไปนะครับ เอ้ย เออ นั่นแหละ ผมน่าจะเอาต่ำไปเนี่ยนะครับ เอาไว้ประมาณผมนะครับ เนี่ยแบบ เนี่ยประมาณเนี้ย เห็นไหม มันก็จะลงนะครับ ก็ใครที่ยังชูตบาสไม่แม่นนะครับ ก็ สู้ๆครับ มา สาม สาม สามารถมาฝึกก่อนได้นะครับ ใช้วิธีผมเนี่ย ผมว่ามันก็น่าจะผ่านนะ เพราะว่ามัน คือมันยืนแค่หน้าเงาเอง แล้วมันก็ไม่เสียเวลาเยอะนะครับ เพราะว่าการสอบชุดบาสเนี่ยมัน มันสิบนาทีอะเนาะ นี่ครับ เอาไว้ประมาณผม ลูกนี้ลงไหมเอ่ย ผมว่าลงว่ะ เนี่ยเห็นไหม คือเทคนิคนี้มัน <laughs> ผมว่าโอกาสลงมันค่อนข้างเยอะเลยนะ โอกาสลงประมาณ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ก็ใครที่ยัง ไม่ผ่าน quest นะครับ ก็ลองไปชูตกันได้ ลองใช้เทคนิคนี้ได้นะครับ ไม่ใช่ลองไปชูต เออ เดี๋ยวเราจะมา จบคลิปนะครับ ด้วยการ หมุน เฮ้ย ไม่ใช่ว่าหมุน เราจะมาจบคลิปด้วยกัน อ่า คีบตุ๊กตานะครับ เราจะมาดูกันว่าการคีบตุ๊กตาเกมนี้มันเหมือนของจริงหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวหยอดเหรียญเลย ผมเพิ่งซื้อมาด้วย ผมว่าผมจะเอาตัวไหนดีวะ ตัวหัวขาว ตัวหัวขาวดีกว่า โอเค เราต้องทำให้ตรงด้วยนะครับ ถ้าไม่ตรงก็คือ ก็ไม่ได้นะ ต่อให้ตรงก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ มันอยู่ที่ดวงนะ โอเคครับ แล้วก็กดคีบไปเลย เฮ้ย เอ้า โอ้ เหมือนจริงเกินนะครับ การคีบตุ๊กตาโคตรเหมือนจริง ผมกล้าพูดได้เลย เหมือนจริงโคตรโคตรว่ะ นะ เหมือนจริงเกิน โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนาะ ผมก็ไม่มีคอนเทนต์ทำนะครับ ช่างอื่นเขาทำกันไปหมดแล้ว โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม